อันนี้คือช่างบอย ช่างบอยอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด กำลังเชื่อม งานรถสิบล้อจ้า รถสิบล้อเราก็ทำนะคะ เชื่อมฝากระบะ แล้วก็เชื่อม นี่จ้ะ ค่ำเราก็ยังทำนะคะ เชื่อมฝากระบะ โดยช่างบอย
ฮะ ได้ก่อน
บัว
พอคุณพ่อพ่อ
อ่ามึงเอ้ย แล้วเจ้าบอกรถคุณนะ
เปิดผมผมพ่อพ่อ
ผมผมเนี่ยพ่อพ่อ
ช่างบอยแล้วกำลังเฮ็ดฝา กำลังทำฝารถสิบล้อจ้ะ พอดีจะปิดอู่วันที่ยี่สิบเก้าก่อนก็เลยฝ่าเข้ามาเฮ็ด ค่ำก็สิเฮ็ดให้มันแล้วว่าซั่นว่า พี่น้อง ช่างเลาก็เต็มใจเฮ็ดให้เนาะผู้ซ่อมเพิ่นก็เต็มใจมาซ่อม ค่ำเพิ่นก็ว่าเฮ็ดโลดว่าซั่นว่าเพราะว่างานอยู่อู่ก็หลายอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง ก็เห็นใจซึ่งกันและกันเนาะก็เห็นใจเพิ่นเห็นใจโต ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่โล้นค่ะ ที่เอาเข้ามาซ่อมนะคะ มาเชื่อมฝากระบะค่ะ มาเชื่อมฝาข้างรถ ขอบคุณค่ะ จากอู่ช่างบอยจ้า